สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดู อีซูซุตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวนี้เป็น อีซูซุ เอ็น เค อาร์ นะครับ ตัวนี้ก็คือเราหากันมาแต่เช้าคือน้ำมันเนี่ยดันออกทุกทาง ไม่ว่าจะเป็นเหล็กวัดยางฝาวาล์วนะครับ ก้นอ่างตรงไหนที่มันพอซึมๆอยู่แล้ว มันดันออกหมดเลยนะครับ ก็คือเราเจอสาเหตุแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นตัวนี้นะครับ มันจะมีลูกยางในนี่มันแข็งนะครับ ลูกยางในนี่มันแข็งนะเสร็จ ตัวเนี้ยนี่คือท่อหายใจนะครับ เหมือนจมูกเรานั่นแหละครับ เหมือนจมูกเราพอมีน้ำมูกมีอะไรก็หายใจไม่ออกนะครับ เนี่ย อันนี้คือท่อหายใจมันนะครับ ก็เหมือนเดิมสไตล์เดิมนะครับ เขาก็เอาท่อหายใจเนี่ยเข้าไปในท่อไอดีแล้วก็วนเข้าไปในห้องเผาไหม้เหมือนเดิมนะครับ มันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะครับ ในนี่ก็เป็นเป็นขี้โคลนเป็นตะกันนะครับ เพราะว่าไอ้นี่มันก็เนี่ยกองมัน มันทุกคันนะครับ มันต้องดูดฝุ่นเข้าไปอยู่แล้วนะ แต่พอไปเจอกับน้ำมันก็เหมือนเดิมนะครับเนี่ยครับดูดันออกจากเหล็กวัดเนี่ยครับ ตอนแรกก็คิดว่ารถแหวนหักกันนะครับ นี่ครับก็เจอนะครับ แล้วก็เปลี่ยนนี่ไปนะครับ เนี่ยครับแผ่นตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่เจอปัญหาอยู่ก็ลองไปศึกษาเราไปดูกันครับ ถอดแผ่นตัวนี้ถอดไม่ยากนะครับ มีสี่แฉกสี่ตัวนะครับ แต่ถ้าใครอยากให้ถอดง่ายก็ถอดแป๊บ แป๊บหัวฉีดสามเส้นนี้แล้วก็มีแป๊บตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ออกนะครับ ถอดง่ายครับ ครับสำหรับใครที่เจอนะครับดูเมื่อเช้า น้ำมันเครื่องไหลออกนะครับ ก็คือสาเหตุที่มันไหลออกนะครับ คือมันรูหายใจมันนะครับ ก็คือมันไม่สามารถที่จะเอาลมออกจากในเครื่องได้นะครับ ก็คือถ้าตรงไหนมีช่องรั่วหรือว่ามันหลวมอยู่แล้ว มันก็จะดันน้ำมันออกให้หมดเลยนะครับ เพราะมันมันคือมันมันระบายไอออกจากเครื่องไม่ได้ครับ นี่ครับตอนนี้เราก็ทำการเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้ผมไปถอดจากของไอ้เครื่อง ที เอฟ อาร์ มาเหมือนกันเลยนะครับ เรางัดฝาสีทองทองออกจะมีตัวนี้อยู่นะครับ เนี่ยเหมือนกันเลยครับ ถอดมาใส่ลงกันเป๊ะเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวนี้เราก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ ที่เขามัดไว้ก็คือมันตัวนี้มันลูกยางมันเสียนะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนนี้ให้ใหม่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนท่อนะครับ หายใจนี่เส้นหนึ่งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เนี่ยสำหรับใครที่เจอปัญหาครับ เนี่ย เนี่ยไม่ใช่พวกจะเป็นพวก อีซู ดี แม็ก อีซู ที เอฟ อาร์ นะครับ มีหมดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็คือเรารู้ได้ไงว่ามันเสียนะครับ เนี่ยครับ เราถอดท่อเส้นนี้ดูนะครับ แล้วก็เอามืออุดนะครับ เอามืออุดปลายท่อนะครับ มันจะไม่ดูดนะครับ ถ้ามันตันนะครับ ฝากไว้นะครับ ฝากไว้ ฝากไว้เป็นความรู้กันนะครับ